ครับ ก็สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับเพื่อนๆ นะครับ มื้อนี้ผมก็มีเรื่องราวดีๆ มาพาพี่น้องไปชมนะครับ ก็บ่ไกลบ่ไกลปานใดนะครับ อยู่ในอำเภอโชคชัยเฮานี่แหละ ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ เป็นอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะฮะ หรือคุณย่าโมนะ ของโคราชเรานี่แหละครับ แต่ว่าเป็นอนุสาวรีย์จำลองนะครับ ขนาดเท่าของจริงนะครับ นะฮะ อนุสาวรีย์จริงอยู่ที่ในตัวเมืองโคราชนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ในทุกๆ อำเภอเขาก็จะมีอนุสาวรีย์ย่าโมนะครับ จำลองไว้ที่อำเภอนะครับ หรือส่วนราชการ ตรงนี้คือหน้าอำเภอโชคชัยครับ ที่เห็นนี่เนี่ยครับ ดูเขาจัดนะบรรยากาศ ตอนนี้ผมมาในช่วงเช้านะ ก็ดูดีครับนะ ดูดีมาก บรรยากาศอากาศก็เย็นนะ นี่ศาลาที่ทำการโชคชัยนะครับ อยู่ด้านหน้าเลยครับ ดูบรรยากาศครับ จำลองได้เหมือนจริงนะครับ จากอนุสาวรีย์ที่อยู่ใจกลางเมืองโคราชนะครับ เห็นไหมครับ มีขั้นบันไดขึ้นไป เดินขึ้นไปได้หลายขั้นนะฮะ มีผู้คนมาสักการะให้ความเคารพนับถือมากหน้าหลายตาครับ ตรงนี้นะครับ ดูครับ สภาพเป็นบริเวณกว้างมากครับ การจัดพิธีอะไรต่างๆ เขาจะมาจัดบริเวณนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบวงสรวง การฟ้อนรำนะฮะ เดี๋ยวเขาทำกำแพงสวยมากครับ นะ คล้ายนะฮะ ของจริงเลยนะครับ ผมพานำชมตรงประตู ที่เห็นนี่เป็นประตูชุมพลนะครับ เป็นประตูของโคราชเรานะฮะ จำลองมาแบบเป๊ะเลยนะ เหมือนจริงเลย ดูครับ เดินไปแล้วก็ทะลุเข้าไปออกไปเป็นตรงเนี้ยเป็นหน้าตลาดนะ ดูนะครับ อันนี้ผมถ่ายด้านหลังนะเพื่อนๆ มีผู้คนมาให้ความเคารพสักการะอยู่ มีขาดสายเด้อพี่น้อง เขากล่าวว่าถ้ามาอยู่โคราชนี่ ถ้าได้ลอดซุ้มประตูชุมพลแล้วจะได้กลับมาอยู่โคราชนะครับ มีประวัติย่อครับ ก็อ่านเอาเองนะครับพี่น้องนะครับ ประวัติย่อของท้าวสุรนารีนะครับ ก็เป็นภาพประทับใจครับ พานำชมครับ เป็นด้านหน้า ด้านหน้าตรงบริเวณฐานรูปอนุสาวรีย์ท่านนะครับ อันนี้ก็คือซุ้มด้านหน้าประตูชุมพลเนี่ยก็ทำปี 2566 ครับ แต่อนุสาวรีย์ก็ทำก่อนหน้านะครับ